โอ้แล้วไปละบักฮุ่งบักหยังก็ยำบักม่วง
ยำหมูม่วงเอาคือถ้วยไว้หยังนี่
เอานี่ละทากินนี่ละโอ้หิว
ปาดปานรู้จักว่าเฮ็ดเนาะ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงปลิงปลิงนะ
บ่รู้จัก เอาเอาซิมซิมมาก่อนเดี๋ยวเอาซ้อนมาซิมมาก่อน
เออ
มาก่อนที่สิตักให้กิน อืม
ชิมคำใหญ่ๆเลยบ่นี่
ได้เอาซ้ำนี่ก็ได้นี่ โอเคไป
อืมอืมอืม
อื ม พี่น้องคุณน่ะ แต่ว่าบ่มีอันหอมเด้ ปานหูจักเนาะว่าอยากกิน ปาดโอ้โห
เอาความหมดถึงบ่
หอมหมดแล้วมันจะไปซื้อเอ้าคั่นน่ะคันอยากก็ได้ให้กินอยู่ดอก เอ้ามันจ้องไว้ตากับยาย
บ่บอกเขามาจำนำวะ
เอาเอาเดี๋ยวเอาของมาให้กิน
จำหมดเนาะจัง
แม่น
กินได้หลายเนาะ
โอ้ สร้างว่าแต่
อืม
จำบ่บ่เอาบอกกับพี่น้องต่อไป
หวานๆส้มๆพี่น้อง อืม ยำบักม่วง ตาแจ้งเลย
ตาแก้ตาใส
นั่งกำลังสิหลับอยู่ <laughs> อืม คือใส่น้ำตาลหลายคือจมอยู่วะ
บักม่วงอันนั้นเด้ อ่าเขาเอิ้นบักม่วง เอากินข้าวบัดนี้เอา
อืมอืม
กินแล้วไปขายของ โอ้เมื่อกับบ่คันล่างบัดนี้ <laughs> มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันบัด ของแท้เด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อกินข้าวกับบักม่วง ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะ ซิมมากันเด้อ บายกันเด้อ อืม ก็แซ่บเลยพี่น้อง มามา ป๊าด หอดแก้วบองเลยพี่น้อง อืม ซี่มึง ซี่มึงเป็นไงแซ่บคักบ่
อืม
อืม
โอ้ยสมเว้ย
มองผมอ่ะ
สมคัก บ่กล้าสดดอกบัดนี้จ้ำเอา
ทานหมด
มันส้ม
ใส่น้ำตาลซ้อนพูนมันเนี้ยบ่ธรรมดาเนี่ย ข้าวมันไงพี่น้อง อืม มาค่ะมา อืม อากาศสิหนาวหรือสิ ฝนตกยังบ่รู้เลยพี่น้อง
หมดแล้วยังบักฝนน่ะ ได้เห็นเอาละ สามสี่มือมัน
มันไปลงตอนไหนตอนกลางบ่ ฝน เขาคือว่าฮอด กลางเดือนนี้ซั่น
คนละเขตมั้ง
ฟังบ่
อืม
อืม
คุณน่ะร่มดีป่ะเนี่ย มาใส่ฝน
ท่านมีพี่น้องบอกพี่น้องนะ
อืมอืมอืมนี่พี่น้อง
แซ่บหลาย